สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 สิงหาคมนะคะ คุณได้ Emperor นะคะ กลับหัวส่วนเขาได้ไพ่ The Magician ถ้าใครยังโสดสนิทอยู่วันนี้อาจจะไปเจอคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาคนนี้เห็นแวบแรกก็ถูกใจเลย เขาเป็นคนคารมดีด้วยค่ะ นอกจากจะหน้าตาดีแล้วนะคะ มีโอกาสจะทำให้คุณหวั่นไหวได้โดยง่ายเลย แต่ช่วงนี้คุณอาจจะเพิ่งอกหักมาหรือว่ายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเมย์มองว่าคุณจะกล้าๆกลัวๆนะคะ มันก็มีความไม่แน่ใจอยู่บ้าง ก็เลยมีคำแนะนำขึ้นมาจักรวาลบอก listen to your intuition ก็คือให้ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองหรือหัวใจตัวเองนะคะ พร้อมหรือไม่พร้อมยังไงนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะนะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ถ้าใครที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะ วันนี้นะคะแฟนมีโอกาสจะทำเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เรื่องน่ารักน่ารักเรื่องดีๆให้กับคุณ ถ้าคู่ไหนที่เคยโกรธกันก็คือแฟนกลับมาง้อนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็จะดีเหมือนเดิมด้วยนะคะ